คุณผู้ชมคะช่วง hashtag Cooking Class วันนี้ค่ะ ไหนๆก็คุยกับพี่แม่แล้วนะคะ เรื่องหนังสือและการทำอาหารคลีนของนาง เราก็คิดว่าเราควรจะเลือกอาหารมาจากหนังสือของนางสักหนึ่งเมนูนะคะประจวบเหมาะค่ะกับกะเพราหน้าบ้านนะคะกำลังงามได้ที่เราก็เลยคิดว่าเราจะทำ ข้าวกระเพราไก่ลูกครึ่งไทยและอินคา ก็คือเราจะใช้คีนัวค่ะ คีนัวแทนข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ คีนัวนี่เป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นพืชคล้ายๆข้าวเนี่ยค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆแล้วเราก็เอามาหุง หุงเหมือนข้าวเลย เวลาหุงก็หุงวิธีไทยโบราณเลยก็คือหนึ่งข้อนิ้วอะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่งั้นก็ถ้าเป็นแบบตามหลักหน่อยก็ ตัวคีนัวส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำประมาณสองส่วนให้มันท่วมๆขึ้นมาเหมือนหุงข้าวเลยค่ะอ่าแล้วเราก็มีใบกะเพราเดี๋ยวขอเด็ดก่อน เราก็ใส่ไก่ลงไป เมื่อใกล้ๆสุกอีกหน่อยนึงเราใส่เห็ดค่ะ ดับไฟปรุง กะเพราใส่เข้าไป เรียบร้อยข้าวกระเพราไก่ลูกครึ่งอินคาแค่นี้ก็ขอบอกว่าเทพธิดาสายคลีนจะมาสถิตอยู่ที่บ้านคุณในทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะ